พี่แบร์อะเอามา
แปลไทยพี่ด้วย
เออ
พูด
ความหมายเปลี่ยน
ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย
เออ
หนูชมเขาทุกวันไม่มีวันไหนที่ไม่ชมค่ะ
ชมว่าชมว่าชมว่า
ว่าหล่อ
เออ
คือวันนั้นที่คุยกับพี่แบร์หนูคุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะ
แล้ว พี่แบร์น่าจะแปล
อืมอืม
ในทางที่ที่แบบมันแบบมันก็แบบ context มันเปลี่ยนนิดหน่อย
อ่า
หนูไม่ได้ใช้คำว่าหลงนะคะ
เออเออ
I was just like I was so surprised like เหมือนแบบใช้คำว่า like I was like like whoa like it was like a moment in the character ค่ะ
เออ
แล้วพี่แบร์อะ
แปลไทยพี่ด้วย
เอามาพูด
เออ
ความหมายเปลี่ยน
ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย
เออ
แล้วก็ก็คุยกับพี่แบร์แล้วค่ะว่าแบบ hey ถ้า you จะแบบไปแบบไปพูด like conversation ที่เราคุยกันนะช่วยแปลให้มันถูกหน่อยได้ไหม
<laughs> แสดงว่าตอนตอนนั้นพี่แบร์เขายังไม่ get ความหมายเรา
คือหนูจริงๆจริงๆก็ขอยืนยันคำเดิมค่ะว่าณตอนที่ถ่ายละครเรื่องนั้นน่ะรู้สึกว่าพี่โอหล่อมากๆจริงๆค่ะอันนี้พูดจากใจแล้วก็ตอนที่เล่นละครคือ
อืม อืม ฮะ
in character รู้สึกว่าแบบ
มองแล้วรู้สึก
like
อืม
wow อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
moment นั้นคือพี่โอหล่อมากอะไรอย่างนี้เราเราจะสื่อกับพี่แบร์แบบนั้น
ใช่ณ moment ตอนที่ตอนที่ถ่ายละครอยู่ in character รู้สึกว่าหล่อจริงๆ
อ่า
อ่า
แต่พี่แบร์ไปใช้คำว่า เขาใช้ว่าอะไรนะคะหลงปะคะ
เออหลง
ไม่ได้ใช้คำนี้นะ
เออ
หรือเขาแบบว่าเขาเขาเขาไม่โอเคที่เราแบบไปชมคนอื่นหรือเปล่า
แบบหล่อแบบอมตะ
ไม่รู้ไปถามเขาอีกรอบแต่ว่าก็แอบเกรงใจพี่โอแล้วก็แอบเกรงใจแบบแบบแฟนพี่โอด้วยว่าแบบเหมือนแบบไปทำให้เขาแบบรู้สึกอะไรกันหรือเปล่าแต่ว่าก็
เออพี่จี เออ
sorry หนูชมเขาทุกวันไม่มีวันไหนที่ไม่ชมค่ะ
ชมว่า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 
ว่าหล่อ
เออ อย่างพี่โอเขาบอกว่าพี่แบร์ก็หล่ออย่างเงี้ยอาย่ามองว่า พี่
Yes he is
พี่โอหล่ออมตะอย่างเงี้ยแล้วอย่างพี่แบร์นี่คือหล่อ
หล่อแบบ
หล่ออมตะคือยังไงนะคะ
ยังไง
หล่อ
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 แบบคลาส
หล่อ
หล่อ
อย่าง
ตลอด
ตลอด
หล่อแบบ
อย่าง
ไป
กาลหล่อ
เออ
อย่างพี่โอเขาบอกว่าเขา
ยาว
หล่อตลอดกาล
หล่อแบบคลาสสิกแล้วพี่แบร์หล่อแบบ
เขาบอกหล่อคนละสไตล์
โอเคค่ะก็หล่อคนละสไตล์จริงๆค่ะทุกคนหล่อคนละสไตล์จริงๆ like every single person ไม่มีคนไหนที่หล่อซ้ำกัน
เออ
อ่ะแล้วในสายตาย่าพี่แบร์หล่อยังไง
อยู่แล้ว เขาหนูจริงอันนี้ไม่ได้พูดเอาใจนะแต่ว่า
อืม
อืม
พี่แบร์เขาหล่อจากข้างใน แล้วก็แล้วก็หน้าตาทุกอย่างเป็นแบบเป็นศูนย์หมดเลยเมื่อได้รู้จักเขาจากข้างในอะค่ะ so
เออว้าว
ได้พูดอย่างเงี้ยกับเขาใช่ไหม
บอกเขาทุกวันเลย
<laughs> แต่เขายังไปแปลความหมายแล้วผิดอีก
<laughs> No
อ่ะแต่อันนี้คือเขาก็ไม่เคยบอกสื่ออะไรอย่างนี้เหมือนกันเนอะว่าแบบว่าย่าเคยพูดกับประโยคนี้กับเขา
เหมือนเขาไปปลดทุกข์อะว่าแบบเออว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ หรือพี่แบร์อยากแกล้งเราหรือเปล่า
หนูว่าเขาพูดตลกเฉยๆค่ะก็เลยก็คุยกันพี่แบร์ก็บอกว่าเขาพูดตลกเฉยๆเหมือนแบบ
เออ อ่า
ว่าแบบเหมือนเหมือนเหมือนแบบแบบอยากให้แฟนแบบแบบสนใจอะไรอย่างนี้พูดตลกเฉย
อ๋อ
แล้วตอนที่เราเล่นกับพี่แบร์เรารู้สึกเหมือนตอนที่เล่นกับพี่โอ
ๆหืม
อืม
ถามยากกว่าพี่
หนูว่าด้วยด้วยเนื้อเรื่องอะค่ะมันต่างกันแบบ
อืม
อืม
ต่างกันเยอะมากๆมันไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบเป็นแบบเด็กสาวคนนึงที่หลงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
อืม
เนี่ยคำว่าหลงมาอีกแล้ว
เออ
อย่างนี้อย่างนี้แสดง
อ่ะแล้วแล้วอย่างเงี้ยพี่พี่แบร์เขาชมย่าว่ายังไงบ้างเขา
จำได้เลยว่าว่าพี่แบร์บอกว่าตอนที่เจอกันครั้งแรกอะไม่ได้รู้สึกว่าแบบ well love at
ว้า
อ่า
first sight
วอ่
อ่า
ใช่
แต่ว่ามาเหมือนมาเหมือนรู้สึกตอนหลัง
า
เขาน่าจะคิดว่าหนูสวยจากข้างในเหมือนกันค่ะ
<laughs> อ้าวทำไมถึงคิดว่าอย่างนั้นล่ะลูกเพราะว่าเขาไม่พูดกับเราหรือยังไง
เขาพูด
เออเขา
แต่ว่าถ้าเราจะอยู่กันได้ถึงเกือบจะสิบสองปีเขาก็ต้องคิดว่าหนูสวยจากข้างในด้วยค่ะ
เออ
ได้ยินแล้วสิ
ไม่ค่ะชมได้ค่ะหนูเชื่อว่า
อืม
ในใน relationship อันนึงเราต้องเราต้องพูดกันได้ว่าแบบเรารู้สึกว่า like oh this person's good looking อะไรอย่างเงี้ยพูดได้
เออเป็นเรื่องปกติอะเนาะมันไม่ได้เป็นซีเรียสอะไร
อืม no ใช่
แล้วเคยถามเขาไหมว่าแบบเขาแบบแบบชมนางเอกคนไหนสวยนอกจากเรา
เออ
เขาก็ชมนะเขาก็ชมทุกคนเลยค่ะ
อืม อืม
ว่าแบบแบบทุกคนมีความพิเศษในในแบบของเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเวลาเขาชมคนอื่นหนูหึงบ้างไหมลูก
no
เออ
หนูเห็นด้วย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ